ถั่วพุ่มเนี่ยเป็นถั่วอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เรานิยมนำมารับประทานเป็นถั่วเนื้อ สามารถที่จะให้ผลผลิตได้อย่างคุ้มค่า เราสามารถที่จะนำเอาถั่วพุ่มเนี่ยมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูสำหรับขั้นตอนการปลูกขั้นตอนแรกเมื่อเราได้เมล็ดมาแล้ว เราควรที่จะเตรียมเมล็ดก่อน คัดเอาเมล็ดที่ลีบออก เราจะทำการแช่เมล็ดอย่างน้อย หก ชั่วโมงก่อนในขั้นตอนการเตรียมแปลงปลูกหรือหลุมปลูก ในกรณีที่เราต้องการที่จะปลูกลงแปลงหรือปลูกในสวนเลย ให้เราไถเตรียมดินไว้ก่อนเพื่อที่จะตากดินให้แห้งอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ หลังจากที่เราไถเตรียมแปลงเสร็จเรียบร้อยให้เรามาขุดหลุมปลูกได้เลย จะมีความลึกประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนแล้วก็คลุกเคล้าดินให้เข้ากัน หรืออาจจะมีปุ๋ยคอกไปใส่ระยะระหว่างต้นจะห่างกันประมาณ สามสิบ เซนปลูกหลุมละ สอง ต้น ส่วนในกรณีที่จะปลูกในกระถางหรือจะเป็นกระสอบ เราก็สามารถที่จะนำดินหมักหรือดินที่เราตากไว้แล้วเนี่ยใส่กระถางหรือกระสอบแล้วก็ปลูกได้เลย ซึ่งเราควรที่จะปลูกกระถางละไม่เกิน สอง เมล็ด หลังจากที่ถั่วงอกขึ้นมาแล้ว การให้น้ำเนี่ยเราควรที่จะให้อย่างสม่ำเสมอ ส่วนในเรื่องของการให้ปุ๋ยเราก็สามารถที่จะให้ปุ๋ยได้ตั้งแต่ถั่วอายุประมาณ สิบ วันเป็นต้นไป หลังจากที่เราปลูกไปแล้วนับตั้งแต่วันที่เราเริ่มหยอดเมล็ดใช้ระยะเวลาในการปลูกประมาณ หกสิบห้า วัน แล้วเราก็จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิต สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการปลูกถั่วพุ่มหรือถั่วไร้ค้าง ข้อแตกต่างระหว่างถั่วพุ่มหรือถั่วไร้ค้างกับถั่วฝักยาว ตัวถั่วพุ่มเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นพุ่มไม่เลื้อยยาวจนเกินไป ส่วนถั่วฝักยาวเนี่ยยอดเขาจะออกไปเรื่อยๆ จึงจำเป็นจะต้องทำค้าง ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำวิธีการปลูกที่ให้ได้ผลผลิตที่คุ้มค่าสำหรับขั้นตอนการปลูกจะมีวิธีการคือขั้นตอนแรกเมื่อเราได้เมล็ดมาแล้ว เราควรที่จะเตรียมเมล็ดก่อนเราควรที่จะคัดเอาเมล็ดที่ลีบออก เอาเฉพาะเมล็ดที่มีความสมบูรณ์ เราจะทำการแช่เมล็ดอย่างน้อย หก ชั่วโมงก่อน ถ้ามีเมล็ดที่เป็นเมล็ดลีบเขาก็จะลอยน้ำ เราก็สามารถที่จะคัดออกไปได้ หลังจากที่เราแช่เมล็ด หก ชั่วโมงแล้ว เมล็ดเนี่ยจะมีลักษณะที่บวมน้ำหรือเต่งขึ้น เราก็สามารถที่จะคัดเอาไปปลูกได้ ในขั้นตอนการเตรียมแปลงปลูกหรือหลุมปลูก ในกรณีที่เราต้องการที่จะปลูกลงแปลงหรือปลูกในสวนเลย ให้เราไถเตรียมดินไว้ก่อนเพื่อที่จะตากดินให้แห้งอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์เพื่อที่จะฆ่าพวกเชื้อราต่างๆ แล้วก็เป็นการกำจัดวัชพืชไปด้วย หลังจากที่เราไถเตรียมแปลงเสร็จเรียบร้อยให้เรามาขุดหลุมปลูกได้เลย จะมีความลึกประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนแล้วก็คลุกเคล้าดินให้เข้ากัน หรืออาจจะมีปุ๋ยคอกไปใส่ระยะระหว่างต้นจะห่างกันประมาณ สามสิบ เซนปลูกหลุมละ สอง ต้นส่วนระยะห่างของแถวเนี่ยอย่างน้อย ห้าสิบ เซนเพื่อที่จะง่ายในการปฏิบัติงาน ส่วนในกรณีที่จะปลูกในกระถางหรือจะเป็นกระสอบ เราก็สามารถที่จะ นำดินหมักหรือดินที่เราตากไว้แล้วเนี่ยใส่กระถางหรือกระสอบแล้วก็ปลูกได้เลย ซึ่งเราควรที่จะปลูกกระถางละไม่เกิน สอง เมล็ด ถ้าเกิดเป็นพื้นที่ในสวนนะครับลงแปลงปลูกเนี่ยถ้าเกิดยังมีความชื้นพอที่จะงอกได้ก็ไม่จำเป็นต้องให้น้ำส่วนคนที่ปลูกในกระถาง เราควรที่จะให้น้ำตามทันที ในการดูแลรักษาหลังจากที่เราปลูกไปแล้ว หลังจากที่ถั่วงอกขึ้นมาแล้วนะครับการให้น้ำเนี่ยเราควรที่จะให้อย่างสม่ำเสมอ ให้มีความชื้นอยู่ตลอด ส่วนในเรื่องของการให้ปุ๋ยเราก็สามารถที่จะให้ปุ๋ยได้ตั้งแต่ถั่วอายุประมาณ สิบ วันเป็นต้นไป ตัวนี้เราสามารถที่จะให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์เป็นปุ๋ยน้ำหมักต่างๆเราก็สามารถที่จะนำมาให้ได้ รวมไปจนถึงปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยเคมีสูตรต่างๆ ในการใส่ปุ๋ยถั่วพุ่มหรือถั่วไร้ค้างเนี่ยจะเป็นพืชอายุสั้นที่ให้ผลผลิตเร็ว ดังนั้นแล้ววิธีการใส่ปุ๋ยเนี่ยเราควรที่จะใส่ปุ๋ยให้มีความถี่ขึ้นมาหน่อย ก็คือเราจะใส่ปุ๋ยไม่เกินสองสัปดาห์เราจะใส่ครั้งหนึ่ง แล้วก็คอยหมั่นดูแลในเรื่องของพวกวัชพืชศัตรูพืช หลังจากที่เราปลูกไปแล้วนับตั้งแต่วันที่เราเริ่มหยอดเมล็ดใช้ระยะเวลาในการปลูกประมาณ หกสิบห้า วัน แล้วเราก็จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิต ครับนี่ก็คือลักษณะของถั่วพุ่มที่เราปลูกมาแล้วเป็นเวลา ยี่สิบ วันเขาจะมีการเจริญเติบโตที่ดี แล้วก็อัตราการงอกเนี่ยสูงมาก ซึ่งลักษณะการเจริญเติบโตนะครับลำต้นเขาเนี่ยจะมีความแข็งแรงนะครับใบหนาใบใหญ่ลำต้นเนี่ยจะตั้งตรงยอดออกช้านะครับที่เราปลูกในกระสอบนะครับกำลังติดผลอ่อนนะครับติดผลขนาดเล็ก ค่อนข้างที่จะดกนะครับ นี่ก็จะเป็นถั่วพุ่มหลังจากที่เราปลูกไปแล้วอายุประมาณ สี่สิบห้า วัน ซึ่งจะเห็นลักษณะของดอกลักษณะของ ฝักนะครับค่อนข้างที่จะดกแล้วก็มีความกรอบ เราสามารถที่จะเก็บไปรับประทานได้แล้วนะครับ สี่สิบห้า วัน ซึ่งลักษณะของการเจริญเติบโตของต้นนะครับก็จะมีความสมบูรณ์แข็งแรงต้านทานโรคได้ดีใบเนี่ยค่อนข้างที่จะเขียวแล้วก็หนา แล้วก็ก้านดอกฝักเนี่ยเขาจะออกทุกข้อตาข้อตาละหลายดอกนะครับลักษณะผลเนี่ยก็คือจะเป็นสีเขียวอ่อน แล้วก็มีความกรอบนะครับรสชาติจะหวาน ซึ่งถั่วพุ่มพันธุ์นี้นะครับหนึ่งต้นเนี่ยจะให้ผลผลิตได้อย่างคุ้มค่านะครับ การปลูกถั่วพุ่มหรือถั่วไร้ค้างเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้ประมาณ สี่ เดือน เก็บผลผลิตภายในเดือนที่ สาม แล้วก็ไปถึงเดือนที่ สี่ จากนั้นต้นเขาก็จะโทรมแล้วก็ควรที่จะทำการปลูกใหม่ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถั่วพุ่มเนี่ยเป็นถั่วอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เรานิยมนำมารับประทานเป็นถั่วเนื้อ สามารถที่จะให้ผลผลิตได้อย่างคุ้มค่า เราสามารถที่จะนำเอาถั่วพุ่มเนี่ยมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู ไม่แตกต่างจากถั่วฝักยาว ช่วยในเรื่องของการลดรายจ่ายภายในครัวเรือนลงไปได้เป็นอย่างมาก เรื่องของการเจริญเติบโตเนี่ยก็คือถั่วพุ่มเนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ดูแลรักษาง่าย ส่วนเมล็ดพันธุ์ที่ได้จากถั่วที่แก่เราก็สามารถที่จะเก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกต่อไปได้ และที่สำคัญเนี่ยถั่วพุ่มสามารถปลูกได้ทุกฤดูกาล ส่วนในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ท่านที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามาทางเพจได้ เทคนิคการปลูกถั่วพุ่มหรือถั่วไร้ค้างเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ